สันติภาพ มันเป็นเป้าหมายใหญ่ของสังคม เป็นต้นเหตุของความสุข ของความสงบ ของความรัก ของความเข้าใจความเห็นใจซึ่งกันและกัน ฉะนั้น การสร้างสันติภาพขึ้น ถ้ากับว่ามี เป็นสื่อที่จะเชื่อมโยงไปกับคนอื่น คนที่จะสร้างสันติภาพขึ้นมาได้ ต้องเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง บังคับตัวเองได้ มีเหตุมีผล ไม่ทำอะไรไม่พูดอะไร ออกไปนอกลู่นอกทางหรือจะทำให้เกิดความเสียหายแก่คนอื่น ในครอบครัว ถ้าพ่อมีคุณธรรมมีสันติภาพมีสันติสุขอยู่ในใจแล้ว ครอบครัวนั้นก็สงบ แม่บ้านก็สบายลูกๆก็เหมือนกับอยู่ในวิมาน แต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่ง เกิดไม่มีคุณธรรมไม่มีสันติภาพไม่มีความสงบ ความรุ่มร้อนต่างๆก็ ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับว่าตกอยู่ในนรกในความเดือดร้อนต่างๆฉะนั้นการสร้างสันติภาพก็คือเป็นการดับความร้อนของโลก ของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอารมณ์ต่างๆถ้าตกเป็นทาสของอารมณ์ สันติภาพก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราสอนเรื่องนี้เพื่อให้เด็กรู้จักควบคุมตนเอง ให้เด็กรู้จักปรับปรุงในการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยไม่เกี่ยวข้องกับว่าจะนับถือศาสนาไหนเชื้อชาติอะไร เอาในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพของมนุษย์ สังคมจึงจะสงบ ไปไหนมาไหนไม่ต้องหวาดระแวงภัยว่าจะเกิดขึ้น จากคนนั้นคิดร้ายคนนั้นทำร้าย นั่นคือมีเมตตา เมตตานี่สำคัญที่สุด พบใครถ้ามีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายปราศัย เรารู้สึกสบายอกสบายใจ แม้ไม่รู้จัก แต่ถ้าพบใครเดินสวนทางกันมาหน้าบึ้งหน้าบูด หน้า กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งสร้างความบาดหวั่นความบาดกลัวยิ่งขึ้น ฉะนั้นการที่ทางโรงเรียน ได้มาเน้นมาสอน เอาลูกของชาวบ้านซึ่งเขามีความรักเป็นสายเลือดของเขามาฝากไว้ในกำมือของครู ซึ่งเป็นคนละสายเลือดคนละสกุล แต่เขามองแล้วว่าครูเป็นผู้มีคุณสมบัติ ที่จะช่วยกล่อมเกลานิสัยขัดเกลา อัธยาศัยต่างๆของลูกเขานะ ให้มีคุณภาพมีคุณธรรมขึ้นมา ฉะนั้นครูจึงเป็นผู้ที่มีความสำคัญ ในการที่จะสร้างความสุขสร้างความสงบให้แก่โลก ให้แก่สังคม นั่นคือการปลูกฝังคุณธรรมศีลธรรมลงในจิตใจ ของเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กปฐมวัย ซึ่งเขาจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาจะต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมือง รับผิดชอบต่อประเทศชาติรับผิดชอบต่อวงศกุล ถ้าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวใจร้อนโทสะอารมณ์เสียอารมณ์ร้าย คอยรังแกคนที่อ่อนแอกว่า โลกของเราก็จะลุกเป็นไฟไปเลย ฉะนั้นการสร้างสันติภาพถ้าจิตมันสงบแล้ว จิตมันเป็นใหญ่ จะไปควบคุมกายไปควบคุมวาจา ไปควบคุมความคิด ให้เป็นไปในทางที่สงบสุข ในทางที่สบายในทางที่เยือกเย็น อยู่กันด้วยความรัก อันนี้คือความสำคัญของ สันติภาพ หลักสูตรที่เราทำกันมาเนี่ยยังไม่เรียบร้อยดีเท่าที่ควร เพราะว่าตอนนี้เป็นการประชาสัมพันธ์กันไปก่อน และส่วนหลักสูตรจริงๆที่ที่ต้องใช้จริงๆต้องร่างขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นคู่มือของครู โรงเรียนเป็นเป็นที่ฝึก ครูอาจารย์เป็นผู้ฝึก การที่ ฝึกเรื่องฝึกคนฝึกเด็กเป็นเรื่องยาก แต่เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ไม้ต้นเล็กๆเราสามารถดัดไปได้ตามความประสงค์ของเรา ไม้ต้นเล็กนี้จะกลายเป็นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่หลายๆต้นก็จะกลายเป็นป่าขึ้นมา ความชุ่มเย็นความสงบต่างๆก็จะเกิดขึ้น มีป่าที่ไหน พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่เป็นอาหารของมนุษย์ของสัตว์ก็จะงอกตามขึ้นมา เพราะดินมันชุ่ม ช่วยป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเซาะพังดินทลาย รากช่วยยึดแผ่นดิน ผลเป็นอาหาร พวกยอดพวกใบพวกกิ่งเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ เพราะฉะนั้นรวมความแล้วนะป่าไม้เนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรา ขอแต่ว่าให้คัดเลือกพันธุ์ที่ดีๆเอาพันธุ์ที่เป็นไม้แก่นไม้ไม้เนื้อแข็ง เวลามันตายลงมาก็ใช้ทำการก่อสร้างได้ หรือทำอุปกรณ์ต่างๆเครื่องประดับต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ อย่าเอาไม้ที่ เนื้ออ่อน ไม้เนื้ออ่อนอายุมันไม่ยืน ถูกลมกระโชก รุนแรงเข้าก็หักพังทลายไป การจะปลูกฝังคุณธรรมศีลธรรมลงไปในจิตใจของเด็กก็เช่นเดียวกัน ไปปลูกฝังในจิตใจของผู้ใหญ่ มันแก่ไปแล้ว เวลาข้างหน้ามันน้อยแล้ว แต่ว่าเด็กเนี่ยเราดัดได้ ตั้งเป้าหมายไว้ ตามหลักสูตร ที่จะมีการร่างตามมาต่อไป ก็เรื่องนี้ต้องมีการ ประชุมกันก่อน ประชุมกันก่อน ทีนี้การสร้างสันติสุขสันติภาพนะ ถ้าเด็กได้รับการฝึกไปแล้วนะ มันสร้างที่ไหนไม่สำคัญเท่ากับสร้างที่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวอย่างแบบอย่าง พ่อกับแม่ ถ้าพ่อแม่มีคุณธรรมมีศีลธรรม มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรงต่อกันและกัน ไม่ใช้คำหยาบคาย ไม่ดูถูกไม่ดูหมิ่นกันให้เกียรติกัน ความสุขความสงบในครอบครัวนั้นก็เกิดขึ้นสันติภาพก็เกิดขึ้น และมันจะกระจายจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งจากครัวหนึ่งไปสู่ครอบครัวอื่นๆไปอีก ฉะนั้นการปลูกฝังใน ในวัยเด็กเนี่ยนะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด เหมือนไม้ถ้ามันใหญ่แล้วโตแล้วไปดัดไม่ได้อันตราย ดีไม่ดีมันดีดใส่หน้าคนไปดัด แต่เด็กเนี่ยเราจะฝึกไปทางไหนก็พยายามหาแบบอย่างตัวอย่าง โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เหมาะ มีครูเป็นตัวอย่าง เพราะครูเป็นผู้แต่งกายเรียบร้อย พูดไพเราะกับเด็ก พูดอ่อนหวาน แม้อารมณ์จะเสียบ้างแต่ก็อดกลั้นเอาไว้ ไม่แสดงไปตามอารมณ์ เป็นสถานที่เยี่ยมกว่าที่บ้านเสียอีก เพราะบางทีที่บ้านนั้นพ่อบ้านนั้นอาจจะอารมณ์เสียบางทีแม่บ้านอารมณ์เสีย เด็กก็จะเห็นภาพเหล่านั้น แล้วก็จะมาคิดหรือจะเลียนแบบ ฉะนั้นการที่เขามอบหมาย ให้โรงเรียนให้ครูเป็นต้นแบบขึ้นมาเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุด คุณธรรมเนี่ยหมายถึงคุณสมบัติ ศีลธรรมคือกฎคือระเบียบของสังคม ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของศาสนาพุทธ เป็นของมีอยู่แล้วประจำโลก เพียงแต่ไม่มีใครค้นพบ พระพุทธเจ้าไปค้นพบก็นำมาเผยแผ่ ว่าเราอยู่ในสังคมนี้อย่าโหดร้ายกันนะ อย่าทำลายชีวิตนะ อย่าเบียดเบียนชีวิตนะ อย่าขี้ช่อขี้ลัก อย่ามักง่าย อย่าลักขโมยกัน ให้มีความระมัดระวังสำรวมในคู่ครองสามีภรรยากันไม่นอกใจกัน ไว้ใจกันได้ แล้วก็มีคำพูดที่เป็นสัจจะคือความจริง ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเลวไหล มีสติรอบคอบ สติของมนุษย์จะสูญเสียไปเพราะสิ่งเสพติดเข้ามาทำลาย ไม่ใช่มันเสื่อมเสียไปตามธรรมชาติ มันจะเสียไปตามธรรมชาติก็ตอนอายุแก่ชราภาพไปแล้วหลงหลงลืมลืมไป แต่ที่มันเสียเกิดเหตุต่างๆเพราะเราไม่ค่อยตั้งอยู่ในกฎ หนึ่ง ความโหดร้าย ทำให้ศีลธรรมความเมตตาความรักมันหายไป มันฆ่ากันได้ทำร้ายกันได้เบียดเบียนกันได้ มันเที่ยวชอบเที่ยวลักเที่ยวช่อเที่ยวโกงคอร์รัปชันต่างๆไม่คิดทำมาหากินในทางสุจริต บางทีมีปัญหาในครอบครัว นอกใจกันและกัน ทำให้ครอบครัวแตกแยกลูกกำพร้า บางทีคำพูดโกหกบ้างใส่ร้ายป้ายสีกันบ้างนินทาส่อเสียดกันบ้าง ทำให้เกิด การทะเลาะวิวาทกัน คดีต่างๆที่ค้างเต็มโรงศาลอยู่นั่น นั่นส่วนมากจะมาจากคำพูด ยืมเงินเพื่อนไปแล้วกำหนดวันที่เท่านั้นส่ง ผ่านไปปีสองปียังไม่ส่งต้องฟ้องร้องกัน คนเราจะคบกันได้นานเนี่ยก็เพราะอาศัยมีสัจจะซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีสัจจะแม้แต่ผัวเมียก็อยู่กันได้ไม่ยืด แม้ที่สุดแต่พ่อแม่ ก็ไม่ไม่ชอบหน้าชอบตากับลูกที่โกหกมดเท็จ อะไรต่างๆคนที่เมาสุรายาเมาต่างๆสิ่งเสพติดต่างๆนั้นเป็นการทำลายทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติร่อยหรอไปเป็นการก่อการทะเลาะวิวาทเป็นก่อเป็นเหตุให้เกิดโรคภัยต่างๆเป็นเหตุ แห่งการ สูญเสียทรัพย์สิน นี่คือสิ่งที่ เป็นศีลธรรมไม่มีในจิตใจ ทีนี้ศีลธรรมเนี่ยมันจะ มีคุณค่าคุณประโยชน์เมื่อคนคนนั้นปฏิบัติตาม ส่วนคุณธรรมคุณธรรมหมายถึงคุณสมบัติของบุคคลแต่ละคน คนถ้าเว้นจากการ การฆ่ากันเว้นจากการเบียดเบียนทรัพย์สมบัติเว้นจากการเบียดเบียนวงตระกูลเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดเว้นจากเครื่องดองของเมาต่างๆเขาก็เป็นคนปกติ ไม่ก่อโทษให้แก่ตนเอง ไม่ก่อโทษให้แก่ครอบครัว ไม่ก่อโทษให้แก่สังคม บ้านเมืองก็จะสงบสุข ฉะนั้นคนมีคุณธรรมมีความดีอยู่มากๆนี่เป็นเครื่องวัดถึงคุณสมบัติคือคุณธรรม สามารถแสดงออกได้ด้วยการปฏิบัติไม่ใช่ด้วยการจำ ส่วนศีลธรรมมันจำกันหมด แต่ว่าปฏิบัติหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนมันวางศีลธรรมไปแล้ว เมื่อวางศีลธรรมไว้ คุณธรรมก็ไม่มีคุณสมบัติก็ไม่มี ยกตัวอย่างเช่นว่าครูที่มาสอนหนังสือ ไม่ใช่อย่าตำหนิครูนะ ครูที่มีคุณธรรมจะสอนด้วยความตั้งใจ สอนหวังให้เด็กฉลาดให้เด็กมันรู้ ตั้งปณิธานว่าวันนี้จะสอนให้ได้อะไรไปสักคำสองคำ ให้เด็กมันเขียนให้เด็กมันคัด ทีนี้ถ้าครูไม่มีศีลธรรม เข้าห้องแล้วทำใจเด็กมันจะเล่นอะไรต่างๆเราทำหน้าที่ของเราแล้วว่าคือเป็นครูมาโรงเรียนแล้ว แล้วเด็กมันจะได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นระหว่างคุณธรรมกับศีลธรรมมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น อย่างหนึ่งเป็นคุณสมบัติ อย่างหนึ่งเป็นระเบียบข้อบังคับต่างๆที่ห้ามเอาไว้ แล้วแต่ว่าฝ่ายไหนจะมากกว่า ถ้าคนส่วนมากมีคุณธรรม สังคมก็เจริญ สังคมก็มีความสุขมีความสงบ
รายการคุยพุทธศาสนสุภาษิต ในตอนนี้คุยถึงเรื่องกรรม นะพุทธภาษิต มีเรื่องกรรมอยู่เยอะมากแต่วันนี้จะขอพูดในพุทธภาษิตในบทที่ว่า กัมมุนา วัตติโลโก กัมมุนาวัตติโลโก หลายท่านคงจะคุ้นกับ พุทธภาษิตบทนี้ ซึ่งแปลเป็นใจความภาษาไทยว่า สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม หลายคนอาจจะ ตีความไปในอีกลักษณะหนึ่ง หลายคนก็ตีความตามหลักของพระพุทธองค์ เพราะเรามาพูดถึงการตีความตามหลักของพระพุทธองค์ว่า คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั้น คำว่ากรรมเนี่ยเราต้องตีความกันให้ดีนะ คำว่ากรรมในพุทธศาสนาที่เราจะสามารถแก้กรรมได้ และก็ตัดกรรมได้ ต้องมีวิธีนี้วิธีเดียวก็คือ ณปัจจุบัน คำว่ากรรมคือการกระทำ กระทำทางกายเราเรียกกายกรรม กระทำทางวาจาเราเรียกวจีกรรม กระทำทางใจเราเรียกว่ามโนกรรม ทั้งสามนี่แหละเราจัดว่าเป็นกรรม จะเป็นกรรมดีหรือเป็นกรรมชั่วก็แล้วแต่อยู่ที่การกระทำของเรา เราก็รู้อยู่ว่า สิ่งไหนเป็น สิ่งที่เราเรียกว่าความชั่ว สิ่งไหนที่เราเรียกว่าเป็นความดี เราก็รู้กันอยู่ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น การกระทำคือกรรมมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะแก้กรรม เราไม่ต้องไปหาใครเลย หาที่ใจของเรา หาที่ความประพฤติหรือพฤติกรรมของเรา พิจารณาตัวเอง เตือนตัวเองอยู่ว่า เอ๊ะ เราทำ บาป ทำชั่ว ทำไม่ดี หรือว่าเราทำดี เนี่ย พิจารณาไม่ต้องไปแก้กรรมที่ สถานที่แห่งใด ไม่ต้องไปซื้อถังสังฆทานไปแก้กรรม ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ต้องไปต่อกรรม ไม่ต้องไปตัดกรรมอะไรทั้งนั้นเลย ตัดกรรม แก้กรรมของพุทธศาสนาที่แท้จริงก็คือ ปรับพฤติกรรม แก้กรรมของเราอยากให้เราเป็นคนโชคดีและก็ฐานะมั่นคง ต้องแก้กรรม คือการกระทำ ของเราจากพฤติกรรมไม่ดีให้เป็นพฤติกรรมที่ดี จากพฤติกรรมที่ขี้เกียจให้เป็นพฤติกรรมที่ขยัน จากพฤติกรรมที่เป็นความคิดเชิงลบก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเชิงบวก เห็นไหม แล้วก็ตัดกรรม ตัดอะไร ตัดพฤติกรรม ตัดความโลภ ตัดความโกรธ ตัดความหลง โดยเฉพาะยิ่งความโลภ มันทำให้คนมีปัญหาในการดำเนินชีวิต ตัดกรรมตรงนี้ กรรมคือความโลภ ตัดออกมา แล้วรับรองว่าเราแก้กรรมได้ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรากลัวเรื่องโรคระบาด เราจึงต้องปรับพฤติกรรม แก้พฤติกรรม ตัดพฤติกรรมที่มักง่าย พูดคำหยาบๆนะเขามักง่าย แล้วก็แก้พฤติกรรมของความมักง่ายอีกเช่นเดียวกัน นั่นแหละคือการแก้กรรม การตัดกรรมไม่ให้ติดโรคระบาด ต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ต้องรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ เราไม่ต้องไปให้ใครที่ไหนรดน้ำมนต์พ่นน้ำหมาก ขากน้ำลายใส่นะเพราะนั้นไม่ต้องไปซื้อเครื่องสังฆทาน ไปแก้กรรมสะเดาะกรรมสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องเลย ตัดกรรม คือตัดพฤติกรรม ไม่ดี พฤติกรรมมักง่าย พฤติกรรมที่เรียกว่า อะไรก็ได้ตัด ให้มาเป็นพฤติกรรมที่มีวินัย แล้วก็แก้กรรมก็คือแก้พฤติกรรมของเราที่เป็นคนคิดลบให้เป็นเชิงบวก แล้วก็จากคนขี้เกียจให้เป็นคนขยัน นั่นคือเรียกว่าการแก้กรรมการตัดกรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือพฤติกรรมทางกาย กายกรรม พฤติกรรมทางคำพูด วจีกรรม และพฤติกรรมทางความคิดเรียกว่ามโนกรรม ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในการนำพุทธภาษิตมาตัดกรรมแก้กรรมของพวกเรา ก็ฝากไว้ รายการคุยเช้าพุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้คุยถึงเรื่องข้อดีและข้อเสีย ของคนคิดบวก เรื่องราวในชาดกว่าด้วยอปันนกะชาดก เรื่องของพระโพธิสัตว์ ถือกำเนิดเกิดในตระกูลพ่อค้าเกวียน เมื่อเติบโตก็ได้รับ หน้าที่ในการคุมกองเกวียนแล้วก็เตรียมเกวียนห้าร้อยเล่ม เพื่อที่จะไปขายสินค้ายังต่างเมือง แต่ว่าในเมืองนั้นก็มีพ่อค้าอีกคนหนึ่งก็เตรียมการเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆว่ามีการเตรียมกองเกวียนถึง กองละห้าร้อย ห้าร้อย พระโพธิสัตว์ก็ห้าร้อยส่วนอีกคนหนึ่งก็ห้าร้อยเช่นเดียวกัน ทีนี้จะทำอย่างไรพระโพธิสัตว์ท่านก็คิดว่า ถ้าเกวียนสองเจ้าเนี่ยไปพร้อมกัน ความลำบากในหนทางก็จะมีปัญหาเพราะว่าทางเดินก็ไม่พอฟืนและน้ำของพวกมนุษย์ หญ้าของพวกโคก็จะหายาก ลำบากเพราะนั้น เราควรจะไปคุยกับพ่อค้าเกวียนอีกเจ้าหนึ่งดีกว่าว่า จะ คิดกันยังไงจะทำยังไงแล้วก็จะถามว่า ท่านจะเดินทางไปก่อนหรือว่าท่านจะเดินทางไปทีหลังก็แล้วแต่ให้เขาเลือกเอา ปรากฏว่าเมื่อนั่งคุยกันแล้วเนี่ย พ่อค้าเกวียนอีก เจ้าหนึ่งเนี่ย ก็คิดในใจนะนี่ก็คิดนะก็คิดยังไงก็คิดว่า เมื่อเราไปก่อนจะมีอานิสงส์มาก เราจักไปโดยหนทางยังไม่แตกเลย พวกโคจักได้เคี้ยวกินหญ้าที่ยังไม่มีใครถูกต้อง พวกผู้คนจักมีผักอันเกื้อกูลแก่แกงซึ่งยังไม่ได้จับต้องน้ำจักใส เราเมื่อไปตามชอบใจจักตั้งราคาขายสินค้าได้ พ่อค้าเกวียนอีกเจ้าหนึ่งก็เลยบอกว่างั้นเราไปก่อนก็แล้วกันนี่คือคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองแล้วว่า เราจะได้อะไรบ้างเห็นไหม ได้อะไรล่ะหนึ่งละไปแล้วก็เอาละถนนก็ยังดีอยู่เพราะถ้ามีเกวียนไหนไปก่อนแล้วถนนก็จะเสียหาย แล้วก็พวกโคก็ จะได้กินเคี้ยวหญ้าที่ไม่มีใครไปทำลายอีก ผู้คนก็มีผักมีอะไรข้างทางจะได้เอาไปกินเอาไปใช้ได้ง่ายกว่าน้ำก็ใส ไปแล้วก็ตั้งราคาได้นี่ผลประโยชน์คิดถึงผลประโยชน์แหละ ส่วนพระโพธิสัตว์ก็เห็นว่าเอาละเมื่อ เกวียนอีกเจ้าหนึ่งท่านต้องการจะไปก่อนอ่ะเราก็ต้องถอยให้เขาไปก่อนและท่านก็มาหาข้อดี ข้อดีของพระโพธิสัตว์ว่าถึงเราจะไปหลัง ก็หาข้อดีเอาจนได้ข้อดีของพระโพธิสัตว์ท่านคิดว่า คนเหล่านี้เมื่อไปก่อน จะกระทำที่อันขรุขระในหนทางให้สม่ำเสมอ เราจะเดินทางไปตามทางที่คนเหล่านี้ไปแล้วเมื่อโคปริพัฒน์หรือโคใช้งานที่เทียมเกวียน ซึ่งไปข้างหน้ากินหญ้าแก่และแข็ง โคทั้งหลายของเราจะเคี้ยวกินหญ้าอร่อยซึ่งงอกขึ้นใหม่ ผักซึ่งใช้ทำแกงของพวกมนุษย์ซึ่งงอกขึ้นจากที่ที่ถูกเด็ดเอาไปจักเป็นของอร่อย ในที่ที่ไม่มีน้ำคนเหล่านี้จักขุดบ่อทำให้น้ำเกิดขึ้น เราจักดื่มน้ำในบ่อที่คนเหล่านี้ขุดไว้ ชื่อว่าการตั้งราคาสินค้าเป็นเช่นกับการปรงชีวิตมนุษย์ เราไปข้างหลังจักขายสินค้าตามราคาที่คนเหล่านี้ตั้งไว้ นี่คือท่านมองในอีกมุมหนึ่งเห็นไหมถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบหรือถึงแม้ว่า จะไม่ได้ฉวยโอกาสแต่ว่าคนเรานั้นมันมีโอกาสที่จะคิดนะพระโพธิสัตว์ท่านก็คิดอย่างนี้ว่า ถึงจะไปหลังก็มีข้อดีอยู่ว่าทางที่ขรุขระ กองเกวียนที่ไปก่อนเขาก็ต้องทำทางถนนให้ดีเพื่อกองเกวียนของเขาจะเดินไปได้ แล้วก็ หญ้าที่เป็นอาหารสำหรับโคเนี่ย โคที่ไปก่อนมันก็กินกินเลาะเล็มไปแล้วแต่เวลามันตั้งสิบห้าวันนู่นนะ มันก็งอกขึ้นมาใหม่โคเราไปทีหลังก็ได้กิน หญ้าอ่อนๆนะอร่อย แล้วก็พวกผักหญ้าทั้งหลายทั้งปวงที่พอจะเอามาทำเป็นอาหารได้เนี่ยมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่อีกก็ได้ ยอดผักยอดหญ้าที่ อ่อนแล้วก็ สวยงามเพราะเป็นยอดใหม่ ส่วนบ่อน้ำถ้าไม่มีคนกลุ่มนั้นเขาก็ต้องขุดขุดแล้วก็ทิ้งบ่อน้ำไว้นี่แหละเพราะฉะนั้นวิธีคิดของคนเนี่ยนะ ความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราไม่คิด เอาเปรียบทุกอย่างมันก็จบลงได้เอาละนี่คือข้อคิดวิธีคิดเชิงบวกก็ฝากไว้
กุทโธ ธัมมัง นะ ปัสสติ แปลว่า เมื่อโกรธจะมองไม่เห็นธรรม